เสียสาปอ
กะเพราไข่เยี่ยวม้า ตอนเที่ยงข้าวเที่ยง
ตั้งไม่มีหรอกอย่างเดียว
ข้าวเที่ยง
ส่งมาทำไมนั่งหนาเดี๋ยว
พอก่อน
พริกน้ำปลาโอ้โห
เบื่อส่งมาเพื่อ
ป้าซื้อกันไหน
โอ้ยจะน้องออก
ไม่ชอบ
บ้านน้องออกเยอะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้า
เฮ้ย
อืม
ทำไมกินเลย
ย่างฝั่งอะไรกินบ้าง กินอะไรกินบ้าง
กินเชียง
สัตว์
กินแล้วแรงด่า
กินได้
อืม
กินได้ดีแล้วแหละ
รับเลยแหละ
อืม
อาจารย์ผมทำ
ไม่รู้นะใครกินยังไม่ได้ตายไม่ด่าไอ้เปียว
โอ้ยแดกเขาก็ยังกดไลค์กดแชร์ที่อะไรนะแล้วกูก็มาติดกับมึงนี่จริงเขาเห็นหัวกู
หัวมันเงาวับนะป๋า
ลบก่อนทิ้งเลยเอาไง
ไอ้ยังเตียน
เตียอยากเข้ากล้อง
เป็นหลังไอ้นี่ด้วย อะไรเป็นหลังไอ้ป๊อกด้วยเห็นไอ้ยาวจริง
อ๋อนี่ โอ้ไข่เยอะมาก เน้นๆ โอ้โห
ยาวนี่ เดี๋ยวมันจะต่อครับ
เอ้าแซ่บทุกวันอยู่แล้ว
อืม
แล้วยาวยาวมาจาก
เ
โอ้เขาท่าแซ่บไปเฮีย
ทำใสเอ้ย
อันนี้คือตำบักหุง
แต่ไม่ใช่ขี้คุก
ไอ้เหี้ยหมอ
เผ็ดเผ็ด
ไอ้หมอไม่กินข้าวเลย
อ่า
กินอะไรจ้ะ
น้ำปลาแดกห้วย
กินอะไร
โอ้โห
กินแล้ว
ฮะ
อ่ะ
กินอะไรเตี้ย
เออ
เอายิบมาเลยยิบมาเลย
โอ้ย
นี่แม่งเอามาตีโอ้ย เอ้ย ไอ้เมียมึงเอา
เบียร์เฮีย
มันออกจากหมดหรอก
ไม่เอามือมาตะปัดกันเลย บ้า ไอ้หน้าเดินไม่ดีนะ
อืม
เฮ้ยมาตีกันนี่เลย
ดูแล
ดูเลยกันแล้ว
นี่ถูก
กลัว
โอ้โหมัน
กูไอ้เหี้ยกูเลี้ยงมานานแล้วสัตว์ไม่ค่อย
ไป ตั้งนานแล้วเนี่ย
ตัวเลี้ยงแบบมาต่อย
โอ้
มึงคิดดูยังไง เล่นกันไป
นี่เขา
น้องสารเนาะ
กำไรก็เข้าไปกินมั้ง มองใครไว้
หนังสาร
โอ้ เผ็ดได้เรื่อง
ที่ปากเลย
อื้อหือ
บอกว่ามันเข้ากันเนาะ
อะไร กินน้ำแข็งก่อน แล้วผมจะกินน้ำแข็งก่อน
อากาศยังร้อนอยู่
พี่ไม่กินพี่กินข้าวเหนียวแล้ว
มาลุย
มึงให้แค่ครึ่งหนึ่งเลยนะมึงกินสามคำ
อืม
แดกยังเที่ย
งั้นกูไม่กินแล้ว
ถึงคนเนี่ยแก
พอครับ
ตายแล้วไอ้เนี่ย
ไม่ตีด่า
เอาให้
ตาย ตายอยู่กับตาย
ไข่ อืม